สวัสดีครับเกษตรอินดี้วิถีพอเพียงนะครับ มื้อนี้ครับเราก็ได้มี เวลานะครับมาดูแลสวนนะครับ หลังจากห่างหายไปโดน นะครับ ก็ได้ขนขี้งัวนะครับมา เทใส่บ่อครับมาเฮ็ดเป็นแหล่งอาหารนะครับให้กับปลานะครับ เมื่อเวลาเฮ็ดแซนด์วิชปลานะครับ มันต้องใส่ฟางใส่หยังนำนะครับแต่ว่าเราใช้วิธีการเจาะกระสอบขี้งัวครับที่ขนมาเจาะเป็นรูเป็นรูแล้วก็ โยนลงน้ำเลยครับ เพื่อให้มันไปสร้างอาหารสร้างแพลงก์ตอน ในน้ำนะครับ ปรับสภาพน้ำนำเป็นแหล่งอาหารของ ปลาของเราครับ ได้โอกาสมาก็ขนลงเลยครับ เจาะรูแล้วก็ ทำการโยนลงนะครับบ่อน้ำเลย กระสอบนี้ก็เป็นกระสอบเก่าแล้วนะครับก็อายุการใช้งานก็โดนพอสมควรนะครับก็ถือโอกาสสละถิ่มไปนำเลยครับ เพื่อให้เพิ่น อ่าเป็นแหล่งอาหารให้กับปลานะครับ ขี้งัวเราอยู่ข้างในเราก็เจาะไว้ครับเจาะรอบๆเป็นรูนะครับ อันนี้ก็ใช้มีดปักมีดแทงเอาครับ เพื่อให้น้ำ นะครับสามารถซึมเข้าได้แล้วก็ เป็นช่องให้ปลาสามารถมาตอดกินขี้งัวได้ครับ เพื่อเมื่อเพิ่นเกิดแพลงก์ตอนแล้วปลานะครับปลานิลปลาตะเพียนที่อยู่ในบ่อครับที่หลงเหลือจากน้ำท่วมปีก่อนก็ ก็ยังพอมีอยู่ครับ ให้เพิ่นกินเลยแล้วแล้วก็โยนลงน้ำนะครับ ก็โยนไปฝั่งละกระสอบนะครับ แบบโยนนะครับอย่างละสอบแล้วก็สิมี แบบเทนะครับ เทแบบว่าบ่ได้ ไอ้คากระสอบนะครับสิเทลงไปโดยตรงนะครับ เพื่อ อ่าให้เพิ่น เป็นแหล่งอาหารนะครับให้ปลาได้เร็วขึ้นนะครับ ในกระสอบก็ต้องใช้เวลานะครับ แล้วเพิ่นก็สิ เก็บไว้ได้โดนครับ แบบในกระสอบ แต่ว่าแบบเทนี่ก็สิเป็นถือว่าปรับสภาพน้ำนำแล้วก็แล้วก็เป็น อ่าน้ำนะครับ เป็น แหล่งอาหารให้กับพืช ไม้นะครับ ไม้ผลนะครับที่เราปลูกนะครับบ่ว่าสิเป็นบักพร้าว นะครับฝรั่งกิมจูนะครับ หลายๆอย่างนะครับบักขามเทศก็มีนะครับต้นหนึ่งแล้วก็ ไอ้หน่วยบัก ละมุดครับละมุดเราก็ปลูกนะครับปลูกหลายอย่างมากผลไม้ในคอกบ่อนี้ คันนาทองคำเนาะ ก็เสร็จสิ้นภารกิจนะครับในการเติมอาหารให้กับน้องปลาครับพวกปลากินพืชนะครับ แล้วก็เป็นการเติมสารอาหารให้กับพืชผลนะครับ เพราะว่าน้ำในบ่อนี่ก็ ต้นไม้ก็สิดูดซึมมาใช้งานนะครับ เพิ่นก็สิได้รับปุ๋ยทางน้ำ นะครับในคลองเราหยังอีกนะครับก็สิเฮ็ดให้ต้นไม้ได้ก็ ได้งามนะครับ แล้วก็ปลาเราก็ได้กินพืชนำเนาะ
รวมทั้งสารอาหารแพลงก์ตอนตะไคร่น้ำนะครับ เพิ่นก็ได้กินนำนะครับ เราบ่ต้องให้อาหารเม็ดนะครับ เพราะว่าใช้งบประมาณหลายเนาะ
สำหรับมื้อนี้ก็มาฝากส่ำนี้ครับ ท่านที่ทำการเกษตรนะครับ ในการเลี้ยงปลาปลูกต้นไม้เราก็ต้องพยายามนะครับใช้วัสดุที่เรามีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับเราไปลงทุนซื้อหลายมันก็เบิดเงินหลายเนาะ
ทำการเกษตรต้องมีความอดทนนะครับใช้ระยะเวลาพอสมควรนะครับ ก่อนที่ผลผลิตจะออกผลดอกออกผลให้เรา
สำหรับคลิปนี้ก็คงสิมีส่ำนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับ สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนนะครับความคิดเห็นกันได้ครับเสนอแนะได้นะครับ ขอบคุณนะครับ ลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ